สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีนัดส่งโต๊ะกันที่ไหนเอ่ย
ฉะเชิงเทราครับผม
ฉะเชิงวันนี้มีนัดส่งโต๊ะหนึ่งตัวที่ฉะเชิงเทรา ไปกับช่างขวัญนะคะ นะคะ ช่างขวัญมาทำอะไรนะคะช่างขวัญมาเป็นภาระเฉยๆค่ะ
แปลกใจว่าไม่โทรบอกมาแล้วเกะกะ
ช่างบอล
ละเอียดยับ
ที่ขยันทุกวันนี้ไม่ใช่อะไรนะคะเอาไปเสียสนุก
เอาเงินไว้หมุนเอาเงินไว้หมุนเขาเรียกเอาเงินไว้หมุน เขาเรียกว่าหาเงินไว้หมุน
หาเงินไว้หมุน หมุนจากหมุนต่อไป พาไปดูบ้านนะคะ นี่ทุกคนบ้านหลังน่ารักมากนะคะ ดูบรรยากาศดีมากอันนี้นะคะเป็นโต๊ะสนุกเกอร์นะคะ ขนาดนะคะ5x10นะคะ หินชนวนนอก เป็นสินค้ามือสองนะคะ แต่ว่าลูกค้าเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ใช่ไหมเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น ผ้าสักหลาดนะคะ แหหนังนะคะโคมไฟเป็นโคมไฟแบบ4ดวงแบบนี้นะคะถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้โคมไฟแบบนี้นะ ราคาอยู่เท่าไหร่คะพี่อันนี้ไม่รวมหลอดไฟนะคะ โคมไฟแบบนี้ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะจ๊ะ เนี่ยทำสีให้ใหม่ด้วยนะคะทุกคน คือดีมากโอ้ โดนแสงเนี่ยเงาวิบวับเลยนะคะ สีสวยมาก ใครสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของ เดี๋ยวรอตอนปูผ้าเสร็จนะคะ แล้วก็จะสวยกว่านี้ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งนะคะ ค่าตัวน้องกันว่านะคะ รวมทั้งหมดกี่บาทนะ ก็ได้เวลาลงมือทำงานแล้วนะ ช่างขวัญหาระดับโต๊ะนะคะ ปรุงแล้วนะคะ น่าจะคุยมากกว่าทำนะคะ ได้ทีเลยนะคะเมามอย
ไอ้สัตว์กูตกตายสองเกมตายอี
แผ่นนี้
ได้ทีนะคะเมามอย
ประคองมาตั้งนาน
แบบปรับโอ้โห
อีแบบ
แค่นี้หนึ่ง
ปรับได้ ผมเลย
ตอนนี้ช่างบอลกำลังดึงผ้านะครับ นี่คือถึงขั้นตอนวิธีของการดึงผ้า
นะคะดูช่างขวัญนะคะ มาทำงานกินน้ำชื่นใจ อันนี้คือทำงาน นี่ยังไม่รวมที่ถ่ายแบบว่าไปยืนแอบปล่อยเมาส์มอยกับลูกค้ามานะ อันนี้คือทำงานนะคะ เมาส์นะคะ เมาส์ไหนทำงาน เมาแล้วหนึ่งไหนคืองาน ทำงานเสร็จแล้ว
แต่เขาบอกว่าเราทำยาม
ไม่ได้ทำ เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนหนังตะกร้อ
โอ้จะไม่ได้ช่างขวัญนี่ไม่แย่นะนี่
เห็นไหม
งานไม่เสร็จนะนี่ ตายดิฝ่า
ถ้าไม่ได้ช่างขวัญนี่คืองานไม่ได้เลยนะ
ก็แม่ไปบอกว่าเขาอยู่นี่
นั่งพับเพียบเรียบร้อยจังเลยค่ะ
เพราะบ้านเพราะเรือนจริงๆนะ อยากได้อยู่เอามาใส่พวกไอ้นี่อย่างเดียวอ่ะพวกอุปกรณ์ทำยางทำไม่เนี่ยทำหลุมอย่างเดียวกูจะมาใส่อุปกรณ์ทำหลุมอย่างเดียว
ไม่ไปนั่งแล้วผมก็ไอ้
จะเข้าไปไง
จะรออยู่
ปึ๊บ
ไว้นะนักกีฬารอเยอะนะครับแม้กระทั่งช่างก็รอนะฮะ
ไหนยืนนี่ ยังไงครับเสร็จมาเนี่ยครับ
เสร็จแล้วครับไม่ต้องวันนี้เอาเอาแล้วครับ
ใส่เล็ก เล็กอัดโค้งเลยนะ โอ้
เนี่ยนะจริงๆแม่งอย่างเงี้ย เล่นอย่างเงี้ยแม่งไปเล่น ละออนเดียวเลย
รอของนู้นครับ
อันนี้เอาตังวางเลยดีกว่า
โอเคพี่
คือจริงๆแล้วนะคะช่างขวัญเป็นแค่แม่บ้านนะคะ <laughs> พื้นบ้านจะสะอาดได้ต้องยกให้ช่างขวัญนะคะ ค่ะจริงๆแล้วก็คือมีหน้าที่เท่านี้นะคะ มาเฝ้าเขาทำงานคือมีหน้าที่แค่นี้เลยจริงๆมีหน้าที่แค่กวาด สวัสดีนะคะวันนี้นะคะพบกับช่อง JST SNOOKER นะคะวันนี้นะคะช่างขวัญได้มาทำการติดตั้งนะโต๊ะสนุกเกอร์นะคะ5x10 ฟุตนะคะหินชนวนนอกนะคะพร้อมโคมไฟ4ดวงนะคะโคมไฟ4ดวงอันนี้ยังไม่รวมหลอดไฟนะคะอุปกรณ์วันนี้นะคะจะมีลูกผีลายพาไปชมอุปกรณ์กันนะทุกคน สีสวยมากลูกค้า อันนี้นะคะเป็น Special Code นะคะเป็นโต๊ะสนุกเกอร์ 5x10 มือ2หินชนวนนอกนะคะ
แรง
ลูกค้าเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดนะคะอันนี้คืออุปกรณ์นะคะที่ลูกค้าจะได้นะคะมีผ้าคลุมนะคะมีสามเหลี่ยมตั้งลูกนะคะ ก็มีลูกผีลาย1ชุดนะคะลูกสนุกเกอร์6แรง1ชุดนะคะไม้คิว4ด้ามนะคะแล้วก็ไม้เลสสั้น1คู่แล้วก็ไม้เลสยาว1คู่นะคะพร้อมชอล์กขนหัวคิวนะคะ1โหลนะอันนี้นะคะเป็นหินชนวนนอกนะคะลูกค้าทำสีใหม่สวยมากเลยนะคะนี่คือสภาพที่เสร็จแล้วนะ
เชียงรายก็พยายามลายก็สุดแล้วอ่ะก็สุดแล้วเหมือนกัน
สภาพที่เสร็จแล้วนะคะลูกค้า
เกือบติดกับมาเลเซีย
อันนี้คือเสร็จแล้วนะยังไม่ได้เช็ดนะคะข้างบนจะมีคราบรอยมือช่างนิดหน่อยนะคะ นี่คือโต๊ะเสร็จแล้วทุกคน โต๊ะสวยมากนะคะโต๊ะสวยมาก มีพี่ๆพร้อมเล่นกันแล้วนะพี่ๆพร้อมเล่นแล้วนะคะ คือดีมากลูกค้าค่ะ สวยๆเลยนะคะใส่โคมไฟ LED 4 หลอดนะคะสวยมาก ถ้าอยากได้โต๊ะสภาพดีคุ้มๆแบบนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เพจช่างขวัญนะคะ โต๊ะสนุกเกอร์ช่างขวัญนะคะ
ยินดีรับบัตรเครดิตครับ
นี่ช่างขวัญบอกยินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคารนะ
เฮ้ยใช่ทุกธนาคารแต่ผ่อนได้ของกสิกรครับ
ต้องรูดเต็มจำนวนใช่ไหมคะ
ใช่แต่ของกสิกรผ่อนได้ถึง10 เดือนครับ ไปรูดถึงที่ได้เลยขอแค่มีสัญญาณเน็ต
ค่ะ ใครที่สนใจนะคะมีบัตรเครดิตของอะไรอยู่นะคะยังไม่อยากเสียเงินก้อนสามารถติดต่อช่างขวัญได้เลยนะคะรับผ่อนนะคะทุกที่นะคะนอกสถานที่ก็รับนะคะพี่เจ้าของโต๊ะนะคะน่ารักมาก
โอ้ได้ที่เรา ตอนนั้นไม่รู้ลูกค้า จำไม่ได้ ยอดเท่าไหร่
เดี๋ยวให้พี่เขาเคลียร์ค่าสินสอดก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าอุปกรณ์โต๊ะชุดนี้นะคะทั้งชุดราคาเท่าไหร่นะคะสำหรับใครที่อยากได้เป็นเจ้าของนะ
ก็เหลือสี่
นี่สวยมากเลยนะคะ แต่ดีมาก
ได้เสียด้วย
มีพี่ๆรอแทงอยู่นะคะ
มันต้องได้ทุกอย่าง
มีพี่ๆรอแทงอยู่
ได้ทุกอย่างกับไม่ได้ตังค์
มีพี่ๆรอเล่นแล้วนะทุกคน ใครอยากได้นะคะสามารถไปติดต่อที่เพจช่างขวัญโต๊ะสนุกเกอร์นะคะ
เกาะแต่อุปกรณ์อะไรคนเนี่ยแหละคนเนี่ย
ที่เพจของเรานะคะรับทั้งงานซ่อมนะคะมีอุปกรณ์ขายนะคะ
แต่ถามว่า สมมติว่าคนอ่ะ
ไม้
รับซื้อโต๊ะสนุกทุกรุ่นนะคะ
ไม้มันก็สมมติคนไป80% ไม้ก็ต้องมาอีก 20 ไม้เนี่ยให้ไปเลย 10%
รับเทิร์นรับเปลี่ยนนะคะสามารถติดต่อได้เลยนะคะ
คิดว่า
อย่างอ๋อแก้วเบียร์เดี๋ยวไป
ไอ้นี่มันแทงติดหรอแม่งหันไปสี่กำแพงมันรู้ ติด ไม่ต้องตัดอะไรมั้งเนี่ยมันล็อกออกเลย
สามารถติดต่อได้ที่เพจช่างขวัญโต๊ะสนุกเกอร์นะคะ
โอ้ถ้าดึงถอยไปถึงนี่ ดึงเบา
หรือว่าเบอร์โทรนะคะ 086 นะคะ 944 9960 นะคะ สามารถติดต่อได้เลย
ถึงลองดูอย่างนี้เลยต้องซ่อมรถ
อันนี้นะคะขออนุญาตพี่เจ้าของโต๊ะแล้วนะคะถ่ายทำวิดีโอคลิปนี้นะคะ
ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องบอกเดินสายเล่นกันดีกว่า
ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของโต๊ะมากๆนะคะ ที่ใจดีนะคะ อนุญาตให้เราได้ถ่ายทำวิดีโอในวันนี้นะคะ
เดินสายทุกวันเลย